โอ๊ยอีได้นี่คนหรือตะขาบเนี่ยรองเท้าเยอะชิหายนี่มึงอยู่กี่คนเนี่ย
อ้าวแล้วเจ๊เห็นหนูอยู่กันกี่คนน่ะ
จะเอาแบบมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตอะ
เจ๊
อ่ะล้อเล่นอ่ะเอาไงวันนี้เหนื่อยชิหายเลยมึงจะกินอะไรเนี่ยวันนี้จะกินโต้รุ่งหรือจะสั่งมากิน
อ้าวไหนบอกว่าเจ๊เป็นเด็กผู้ชายไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ
โอ๊ยหมาไม่แดก
ข้าวเหรอ
ผู้ชายผู้ชาย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงจำไว้เลยนะพวกผู้ชายที่ถ่ายรูปเนี่ยกล้องมุมกดเนี่ยถ่ายรูปเอียงแอปแบลอย่างเงี้ยไม่ไม่ผ่านสักคนโปรไฟล์อย่างดีเดินมาอย่างกับผีกูนี่ตกใจชิหายกูนึกว่าอยู่ในรายการคนอวดผี
น่ากลัวว่ะเออว่ะวันนี้หนูก็ขี้เกียจออกเหมือนกันสั่งมากินกันเถอะถ้าทางเราก็จะติดเนี่ย
อ่ะถ้าแล้วมึงอยากกินอะไรมึงเลือกเลย
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้ยเจ๊เจ๊ให้ได้เลือกนะกว่าจะได้กินเที่ยงคืนนู่น
โอ้ยผีเขาไม่ได้เรื่องมากขนาดนั้นแค่อยากกินอะไรแซ่บๆไม่มันไม่ทอดบ้างอะแล้วเนี่ยน้ำหนักแม่งพุ่งไปดาวพลูโตแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีร้านป้าแดงอะรับส่งด้วยเดี๋ยวได้จดให้เดี๋ยวเจ๊ช่วยโทรหน่อยละกันเดี๋ยวได้ขึ้นไปคุยงานแป๊บเนี่ยคุยกับลูกค้าค้างไว้โอเคนะ
โหนี่มึงเขียนอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเขียนเมนูหรือว่าเขียนเรียงความ
อ้าวเจ๊ เสร็จแล้วฝากเจ๊โทรหน่อยละกันเดี๋ยวไปคุยงานแป๊บ
ไว้มึงมานี่หน่อยดิมึงมาช่วยมาสั่งอาหารให้กูหน่อย
ไหนเจ๊ โอ้โหผมลืมไปว่ะผมต้องเอาผ้าไปตากเจ๊โทรสั่งเอาแล้วกัน
พ่อบ้านใจกล้ามึงมาขยันอะไรตอนนี้วะไอ้สัส ฮัลโหลค่ะป้าขอสั่งอาหารหน่อยค่ะเอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่งเอาปูที่ดูสุขภาพดีแต่ไม่เอาขานะคะเพื่อนหนูมันไม่ชอบมันรู้สึกมันยัวเยียค่ะแล้วก็ตำไทยไข่เค็มหนึ่งแต่แยกถั่วคั่วกับไข่เค็มนะคะเพื่อนหนูมันชอบแบบแยกมาค่ะ แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาหนึ่งค่ะแต่ไม่ใส่น้ำปลานะคะกูเกลือแทนกูเกลือแทนแล้วก็ขอเป็นปีกขวานะคะเพื่อนหนูมันบอกว่ามันจะแข็งแรงแล้วมันก็จะแน่นดีค่ะ ครบแล้วค่ะแค่นี้แล้วค่ะเออเออป้าป้าคะป้าคะเพื่อนเพื่อนหนูบอกว่าให้รัดหนังยางสีแดงมาทุกถุงเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เฮงค่ะเวลากิน
เฮ้ยเป็นไงเจ๊ตกใจเลยอ่ะสั่งแล้วใช่ป่ะหิวแล้วเนี่ยบอกแล้วว่าป้าแดงอ่ะง่ายเข้าใจง่าย
ป้าง่ายแต่มึงยากไอ้สัสนี่มึงโกรธอะไรกูปะเนี่ยมึงเขียนเมนูกวนตีนอย่างเงี้ยนี่ป้านี่ด่ากูไปถึงโคตรเง่าสักกะหลาดไปแล้วเนี่ย
เอาก็ไม่ได้โกรธอะไรเลยนี่ก็อยากกินแบบนี้ให้ทำยังไงคนมันอยากจะกินอ่ะอยากจะกินอ่ะ
เออเจ๊วันหลังอะมาทำกับข้าวกินกันที่บ้านไหมได้แม่งอะเรื่องมากผมอะไม่กล้าไปร้านป้าแล้วเนี่ย
โอ้ยเวอร์ไปเวอร์ไปแล้วนี่ไปเอากระทะใครมา
เนี่ยเหรอกระทะของแม่ส่วนตะหลิวอะยืมเพื่อน
เฮ้ยเรื่องมันคุ้นๆปะวะ
เฮ้ยกระทะเนี้ยคนก็ใช้กันเยอะนี่แต่ดราม่าแม่งก็เยอะชิหายมันจะดีจริงปะวะ
เจ๊จะลองผ่าดูไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องผ่าเลยกระทะเขาว่าดีจริงจะผ่าทำไมไอคนขุดเรื่องเนี้ยไหวปะเนี่ย
เพื่อนกูอ่ะเคยให้ดูคลิปนี่มันที่มันทอดไข่แล้วติดกระทะหลอกดาวปะวะ
โอ้ยก็แม่งทำไม่เป็นไงไปพลิกไข่ตอนมันยังไม่สุกอ่ะมันก็ติดอยู่วะช่วงนี้นะไอ้ได้อ่ะยิ่งผีเข้าผีออกกินคลีนบางมื้อกินแบบปอบกระสือบางเวลากระทะโคเรียคิงรุ่นเนี้ยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเจ๊
เฮ้ยจริงดิ
อุ้ยจริงดิเจ๊พูดแล้วก็ทอดไข่ดาวเลยกูว่าป้าแดงแม่งไม่ส่งของกูแล้วแหละป่านเนี้ยป้าคงโยนตะหลิวทิ้งไปแล้วหมั่นไส้กู
ครัวของฉันใช่ครัวของฉันใช่ครัวของฉันใช่ โคเรียคิงโคเรียคิงโคเรียคิงปลอดภัยจ สะอาดจริงสะดวกจริงโคเรียคิงโคเรียคิงโคเรียคิงชอบจริงๆไม่ต้องใช้น้ำมันร้อนได้เร็วกว่าใครง่ายแล้วยังปลอดภัยไม่ต้องมีอะไรติดกระทะสักวันอยากบอกให้รู้กัน ครัวของฉันใช้โคเรียคิง
ไว้ไว้มึงไปตักข้าวเพิ่มดิ กูว่าข้าวแค่เนี้ยไม่พอ
ได้ได้เจ๊
เนี่ยดูสิถ้าทอดไข่แล้วยังติดนะไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรแล้ว
แต่ว่ามันไม่ต้องใช้น้ำมันจริงๆเหรอวะ
แล้วมึงเห็นกูใช้ปะล่ะไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเลยเว้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไม่ติดกระทะได้อาหารคลีนแน่นอนแถมทำความสะอาดก็ง่ายและที่สำคัญนะมีเอกสารรับรองคุณภาพยืนยันด้วยยะยุคนี้คนรักสุขภาพพักดราม่าแล้วหันมาสร้างความจริงกันเถอะ
ข้อมูลแน่นเนี่ยแหละเจ๊แฟนผมเป็นสตรีที่สตรองหน้าก็พองนมก็แบน
โอ๊ยเนี่ยพวกมึงหยุดทะเลาะกันสักคลิปได้ไหมเนี่ย กูหิวแล้วเนี่ย ไว้มึงไปตักข้าวให้กูกินเลยลำไยที่สุด